งามอยู่จ้ะ ปกติหม่องนี่สิหลาย แต่ว่าข่อยมาเมื่อเดือนกรกฎาจ้ะ มาเมื่อเดือนกรกฎาแล้ว อันนั้นตอนนั้นอัน มันกะบ่หลายคือกัน ออกบ่ทันได้หลาย แต่มาเดือนนี้ เนี่ย งามโพดโพ ดอกจ้ะ เก็บเห็ดมันปู เสียงรถแล่น คักจ้ะ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้เขาพยากรณ์อากาศกันฝนมันสิตกจ้ะ ข่อยก็เลยนุ่งเสื้ออันกันฝนมาจ้ะ เบิ่งดอกดิพี่น้อง โอ้ <laughs> งามงาม งามคักจ้ะ งามอีหลี อุ้ย ดอกบักใหญ่จ้ะ สอนนะจ้ะ ก็งาม มันปู มันปรู มันปรู มันของกรู มันของปรู ป้า PoohDam เก็บเห็ดมันปู <laughs> อาจารย์ โอ้ย จังมันคือสิเละแล้วบ่น้อนี่ คือสิเปื่อยแล้วจังเนี่ย เบิ่งจ้ะ ท่าทางมันสิเปื่อยแล้ว คันข่อยบ่มามื้อนี้เปื่อยคักๆนี่จ้ะ เนี่ย เบิ่งนี่ ดึงมาได้บ่ต้องตัดเลยจ้ะ เห็นบ่ <laughs> มันบ่ติดอันดำๆออกมาจ้ะ ว่ามันเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วจ้ะ เนี่ย อือฮึ โอ้ย <laughs> ยับไป ยับไปจักหน่อย ยับไป อันนี้ก็เปื่อย เริ่มเปื่อยแล้วจ้า อือหือ เริ่มสิเปื่อยแล้วเนี่ย คุณภาพก็สิด้อยแล้วเนี่ย ฝนตก งาม สวยขนาด เอาหม่องนี้ก่อนจ้ะ จะเบิ่ง นี่เริ่มเห็นบ่จ้ะ มันเริ่มรา มันเริ่มสิขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ ขาวๆ เนี่ยนะ มันเริ่มสิขึ้นแล้ว เพราะว่ามันถืกฝนหลายจ้ะ ถืกฝนหลาย อันนี้มันบ่มี เดี๋ยวข่อยบ่ตัดจ้ะ ข่อยดึงแล้วมันก็ไป มันก็ออก มันบ่มีขี้ดินติดมา มันมีก็สิตัดเอาดอก เดี๋ยวมันสิได้งานใหญ่อยู่บ้านคันบ่ตัด อันนี้บ่งาม ใส่ละสองดอกอันนี้ ดอกมันอยู่พี่น้อง โอ้โห ตื้อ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  ติดกันสองอัน งามคักจ้ะ โอ้ย เบิ่งอ่ะ นี่จ้ะ ใหญ่คือกันนะจ้ะเนี่ย แต่บ่งามคือ Kantarell มันชื่อเห็ด Kantarell โอ้โห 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 โอ้โอ้ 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 อุ้ย เปื่อยจ้ะ อันนี้บ่เอา เบิ่งทรงแล้วมันเละ กะต่า ผ่านตะกร้า ดึงให้เบิ่งทีละดอกเด้อ อย่าจ่มเด้อ อย่าจ่มเด้อ ป้าดึงให้เบิ่งทีละดอกเด้อ <laughs> เปื่อยจ้ะ ดึงขาอันนิดเดียว เต็มมือ มือหนึ่ง ข่อยบ่อยากตั้งกล้องอะจ้ะ เพราะว่ามือข่อยสิบัง เวลาข่อยก้มอัน ผ่านกล้อง มันสิบัง นี่ก็สามสี่ดอก ใส่ละ มันปู ផ្សិតខ្លាញ់ក្តាម ម៉ែឪ ខ្លាញ់ក្តាមស្រុកយើង មិនសូវបានឃើញ ស៊ីនេះ ស៊ីលឿងอะ งามอยู่เด้ งามงามงาม บ่ได้เปื่อยคือหม่องนั่น ไคแน่อยู่ พอได้จ้ะ โอเค โอ้ย ดอกน้อย กำลังออกจ้ะ เห็ดมันปูนี่มันแปลกจ้ะ มันออกตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา จนฮอดอันหิมะลง ก็ยังบ่เฒ่าบ่เซา นี่เนี่ย มันใหม่ๆ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดมันปูกัน เก็บเห็ดมันปูนะ โอ้ย เอา กล้อง กล้อง กล้องไปแล้ว กล้อง เดี๋ยวเด้อ เอา กล้องมันใกล้เกิน กล้องมันใกล้เกิน เห็ดมันปู เห็ดมันปู โทษนะคะ มันใกล้เกินไป เดี๋ยวมันสิหลอกสายตา ถุงมืออันพลาสติกบ่ได้เอามาจ้ะ นี่เด้อ คันบ่มาก็เน่าถิ่มเนาะจ้ะ ข้อยบ่ได้มาตั้ง 2 เดือนพุ้นแล้ว โดนแล้ว ตั้งแต่สิงหาพุ้นนะจ้ะ สิงหารอบสุดท้ายก็บ่ได้มา เริ่มขี้ดินแล้ว ก็สิล้างยากอยู่เด้เนี่ยนะ อ๋อ อันเฒ่าก็บ่เอา มาเบิ่งทางนี้ เอาอันนั้นออกไปเบิดอะจ้ะ มันบ่เหลือดอกจ้ะ พวกอันเอ็กซุดเอ็กหยังอะ เพราะว่ามันเป็นป่าจ้ะ ข้างในมันเป็นป่าเบิดอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มันติดถนนซื่อๆอะจ้ะ เนาะ เกิดอุยเต เบเตล มันเมียนพิษเมียนภัยเต กินอาหารที่อยู่ใน เรากินพวกอาหารกระป๋อง พวกไอ้ของที่อยู่จากไอ้ในพวกผักอะที่เขาเพาะๆน่ะ เนาะ เราได้รับสารพิษมากกว่าเราไปหาตามธรรมชาติ แม่นบ่ล่ะจ้ะ ธรรมชาตินี่มันเป็นธรรมชาติเด้จ้ะ นอกจากเห็ดที่กินบ่ได้ มันก็บ่ธรรมชาติ มันก็สิตายคือว่าล่ะ ตับไตไส้พุงมันก็พังเบิดเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ข้อยลืมถ่ายรูปพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิได้ต้องถ่ายรูปอันก่อนนั่น จักบาทเนี่ย โอ้ย คือสมาเลอะแท้ ได้งานใหญ่เด้อ เก็บเห็ดมันปูนี่ข้อยบ่มักเท่าใดดอก ได้งานใหญ่ ได้เก็บ ได้งานเฮ็ดความสะอาด ล้างยากอีกต่างหากเด้ เห็ดมันปูนี่ก็ได้ เละบักอันนี้ เบิ่ง ดอก ใส่อะหยา คือสิมาบังคักแท้ มาบังหน้ากล้องคักแท้ โอ้ย ไคตัวมาก่อน มันสิเฒ่า สลัดตัดเบิ่งดู ออกมาเป็นยวงเลยนี่ เป็นกลุ่มเป็นหมู่กันนะจ๊ะ นี่ ตัดออกจักหน่อย จั่งไปเฮ็ดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ใบหญ้าออก อีหลีแล้ว คันแม่นข่อยเก็บนี่ โอ้ย ข่อยเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ข่อยใส่ ข่อยบ่มานั่งอัน เก็บทีละดอกดอกจ้ะ เสียเวลา ข่อยสิไปหม่องอื่นนำ แต่ว่าข่อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ ข่อยต้องเฮ็ดให้มันดีๆ แม่นบ่จ้ะ เบิ่งในหญ้า อันใบไม้ เอ้ย พ่อตู้แม่ตู้ ตู้ ตู้ไปไสน้อ ตู้ อือหือ อันผู้ใด เดี๋ยวข่อยสิฝากให้เบิ่ง แถวบ้านข่อยมีหม่องท่องเที่ยวใหม่เด้อจ้า บ้านกูหมู่ 6 ตำบลเพียราม จังหวัดสุรินทร์น่ะจ้า มีอันกำลังทำอันทะเลสาบท่องเที่ยวใหม่อะจ้า เดี๋ยวคิดว่าสิเปิดสิ้นปีนี้แหละจ้า ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการนะจ้า ก็สิมีหม่องเที่ยวใหม่แหละจ้า เนาะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์อินเตอร์ ก็ไปได้เด้อจ้า ใกล้ๆ ทางไกลๆ ก็ไปได้จ้า บ่แม่นแต่หม่องใกล้ๆ นี่ค่ะ ใส่ละ โอ้ย จะแม่นหญ้าหลายคัก ได้ละ มันปู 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ มันล้างยากเด้อจังซี่นะ เกาะกันเป็นอันนั้น เสร็จแล้ว อันนี้งามอยู่จ้ะ โอ้ย แตก เสร็จแล้วพี่น้อง หลุด หลุดแท้ เฮ้ย หลุด หลุด <laughs> เจ็บ พุ่น แตก นี่เป็นหยังคือจังนั้น งานใหญ่เด่น มีขี้นั่นหลายแท้ โอ้ย เทิงอันทากเทิงอีหยังนี่ ใส่ละแป้ง ข่อยอยู่ทางใดละแป้ง เอามาอยู่เด้ล่ะ ใส่แป้ง ปัดอันนี้ออกจักหน่อย ปัดบ่ออกจ้ะ คือดอกไม้นี่ดอกเดียวได้นี่นะ <laughs> โอ้ย มันคือไม่หยิกไม่ย้อยย้องย้องแต่ว่า เอ้ย หนัก หนักเติบอยู่ ปัดบ่ออกจ้ะ มันติดจ้ะ คิดว่ามันหลายดอก คิดว่าแต่หลายดอก พุ่น ว่าแต่หลายดอก คือสิได้งานใหญ่เนาะ ข่อยก็ได้คืนนี้ มื้อนี้ นี่สิเน่าแล้วตัวนี้ สิเน่าแล้ว ใส่ละแกงข่อย ใส่ละ นี่ ตรงนี้ ปากกากระปุ้ม <laughs> ใครฟังบ่รู้เรื่องดอก เขมรฟังก็รู้เรื่องจ้า มันแปลว่าอีหยัง <laughs> แปลถะเว้ยนี่นะ คันรนาเต